นี่ไง ไอ้หนูฝนไม่ตกนะ
หมูหมุนไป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 
ก็อยู่นู่น
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะหน้ากล้องกล้องอยู่ที่ท้ายอะไรวะเนี่ยมันคือกล้องนี่อะไรวะเนี่ย
นะ
ฮ่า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 
ดูเลย
ฆ่าคน
ก็เปิดดูเลย
นี่ไงรถบัส ต้องเอาแมวแมว
<laughs> นี่นะผมตั้งเลย
แมว มา ติ้ง บุ้ม ตึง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 
จะขับไปเองก็ได้
ตึงตึง
ถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
ตึง
นั่งก่อนไฟที่บ้านดับนะ
รถเราก็ชนไม่ขายมันชน
ฮะ
แม่งมาจากฝั่งโน้นหนูไม่รู้จะเลี้ยวมาทางนี้มันย้อนสอน
อ๋อ
ไฟแดง
อ๋อ
ก็รอ
Creeper Enderman Ghast
ไม่มีแล้ว
Pigman Skeleton Slime
หมดแล้ว
สามหกสามหกสามเจ็ดสามแปด
ไม่วะ ร้อยยาวเลย
ไว้กันเถอะ ว้าว
แต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งอะมี
นี่เงี้ยว
แต่หนูไม่ชอบ
ไม่พอ
โย
เมื่อวานย่าซื้อนี่มาให้อย่างตะกี้ตะกี้ก็แช่ตู้เย็นเอาห้องเซ็ต
โย พาเดี๋ยวไปกลับบ้านกัน
คนกำลังเล่นเกมเลยไฟดับ
จะด้วยนะ ขอบคุณครับ
ตาย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวฉันถือร่มให้เธอกลัวน้ำ
น่ะเอานี่ไงกินไม่แค่เอา
ไป
ยาซื้อก็ลายอ่ะ ย่าไม่แค่มาตั้งกิน
ลงเม็ดด้วยนะ โลก
ย่าไปตลาดเมื่อกี้ลง
อะไร
ฮะ
สวัสดีผมก่อนครับผมเรียนก่อนดุง
ตลาดลงนะ
ดุงดุง
ลงที่บ้านเราเนี่ยไม่ลง
ดุงดุง ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมเธอเป็นเงาอ่ะ ก็ฉันเองแหละเป็นคนทำให้คนไปสวรรค์นะ อะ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  วอมอมขอให้วิญญาณเข้าประตูอ่าฮ่าฮ่าบายบายนะโชคดีด้วยกัน ช่วย เฮ้ยต้องเอากล่อง เชือบ มีของโอ้นี่ไงไม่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  ต้องใส่ชีเกลือ เริ่มได้ หยิบเข้าเป็น จะมีแบบ ช่วยเออเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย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  ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องบีบใจเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ตายไอ้จะไปใครต้องมาแล้วก็ต้องตายอ่ะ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  โอ้ย
หวานเลยไปเก่งให้หรอก
ไปไปตายมัน
ไป
ตือ
ตื่นไปแล้ว
บาสครับก็มาดิครับมันลอยเวก
มาเรื่องสองทุ่มกว่า
ก็มาดิ
นะ
ก็ก็ก็มาดิครับมันลอยเวน
อ๋อ
เนาะก็มาดิครับ ก็มาดิครับมันลอยเวนเวน
ได้ที่ไม่ได้เจ็ดโมง ตกสองทุ่มเลยมั้งยายเนาะ
ก็มาดิ ก็มาดิครับมันลอยเวนเวน ก็มาดิครับมันลอยเวน
อ๋อที่ว่านอนนะ
ก็ ว้าวตะกัน ชวิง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 ปุ้งก็มาดิครับ
นะ
ก็มาดิเออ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 
ตลาด
ก็มาดิครับมันลอยเวนเอ็นเอ็น เจอก็ก็มาดิ ก็มาดิครับมันลอยเวนน่ะ
แต่ฝนไม่ลงเม็ดหนาก็ที่บ้านตลาดอะนะ
เอ็น โอเคขั้นตอนฉันแล้ว นี่นะโอ้ย อภิชาพานอ้ว อือหือเอื้อกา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 เอื้อ อ้าไปโดนกับตีนใคร ตุ้ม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 บรึบ มีเขาสิงในตัวศพของเธอโอเค ไปกันไปไป ว้าว
นะ
ว้าวคอยกัน สมสองตัวเอาไว้ให้ทีหลัง เดี๋ยวเผื่อฉันตาย เปิดวิทยุก่อนตืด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  ตืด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 พูกไปเพลงเอ้ย ปุ่มเออ เออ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 
ต้นอะไร
เช้า
เป็นเถาอะค่ะ
เกย ตกขาแบะ ดูไม่ตกครับดูครับ
เยอะแยะ ต้นเลยนะ เออต้นแต่ดอกก็ดอกเป็นเถา
ใส่ไม้ ลงไปแล้วก็ผงนี่เราก็จะโค้เป็นค้อน ตีหัวฟาดใครดีค้อนท่อ เยี่ยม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 สไพรส์ด้วยนะ เออบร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 ว้าว จกไม่ไหว
ตกก็น่าสงสารไหมคะ
โอ้โอ้ อ้าว โอ้โห จะไม่ใช่ตูนเล็กนะเนี่ย
ไอ้ไก่ไอ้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 ไก่
มันเกิดอะไรขึ้น
อบร้านนั้นเตรียมเก็บไว้นะ
พี่เป็นรีบเลย เออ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 ปุ้ย ฮ่า
อืม
ใส่ทาใส่เพเอ้ยใส่เงินแล้วก็ไม้แล้วก็ถังก็ไปเป็นอันนี้คืออะไร เครื่องดูดฝุ่นเหรอเนี่ยปิดเลย ปิดดิ ดูดออกมาแบบ ปุ้ยเอาตีนถีบแม่งเลยไปถีบแม่งเลย ปุ้ยไปไปหัว เออคืออ่ะเออกองกลางว้าวว้าว อ้าว ว้าวฮะเออ อ้าเออ เออเออว้าว โอ้เอาหัวศพไอ้เจ้าเซ มาสรามเดิมเลย ผมจะเอาตูดขี้แล้วก็เอาเอา เงินประกายอ่ะ อ่ะ เปิดชักโครกเหม็นขี้ ลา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  ตกยอง นั่นไงว้าย เอาเสร็จตายไปกูไม่ต้องแฟนลอยสัตว์เอาไอ้นี่อ๋อไอ้นี่ วางหินมันเยอะๆอย่าวางหินมันเยอะๆที่ที่ที่ขุด ยอ เอาดูดูดูบุง อะไรวะเนี่ย ของแม่งเลยยอปุ่ม เออไม่มีอะไรเลย เอ้าเออ เฮ้ย เออ ไม่ ดาวน์โหลด now ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดชักโครกไม่เปิด ยักกากาตามอะไร ดีโอ้ยขี้ ว้าวว้าวขี้ใครขี้ไวฟาด ฮ่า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  อืมดูอีกทีอ๋อนี่ไงเชื้อรามละเบนขี้
เออเขาบอกแล้วว่าเขาจะชดเชยให้
โควิด ตาเดเอเดอร์แมนทาตาเธอแล้ว
จะเล่นไม่ได้เรื่องอีกเรื่องนะ
บอกว่าจะเอาเป็ดปลา ปลาการ์ตูนไม้
น่ากินนะแกงเห็ดหอม
แล้วก็เงิน กลายเป็นกองปุ่ม
แกง อยากกินเลยพูดแล้วน้ำลายไหล
มีเขาบอกให้กดแล้วก็กดเป้ง ว้าว นี่คือถุงมือมวยอ้าว โอ้ โอ้ยเอียเอีย
อยาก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 
เออ skeleton ทาเธอแล้วโอเคเลยครับ ใส่ เฮใส่ เงินเงินแล้วก็ไม้ว้าว
เห็ดเพาะต้องดกแล้วปีนี้ฝนไม่ดี
อาพีจี แล้วก็กะกะกะ
ข้างนอกก็แฉะ
เรามาพังบ้านให้หมดเลย
อันนี้แฉะไปหมด
นะพี่จีโอ้ ยิงครูสิว่ายิงครูจะได้ไหม โอเคเลย
ไม่ถึงก็ได้ซื้อยาบอกให้ไปแช่
ปู
คุณจะไปแต่บอลยัง
ว้า วอาพีจี อุ้ยบุ้มนุ่มนุ่มปุ้มนุ่มนุ่มปุ้มนุ่มปุ้มนุ่มนุ่ม
เขาเตะประมาณ โมง อ๋อ
นุ่มนุ่มปุ้มนุ่มนุ่มว้ายบลาบลา
แต่ทางโน้นฝนไม่ลงมากทางนี้
บายบายบา ย โอเคตาเลยล่ะคิปเปอร์โอเคเลยครับ อืมชื่อปะ ชื่อปะ เออ
ยาซื้อมาม่านั้นมาให้สอ่งห่อ
นี โอ้จะเป็นผู้ได้ โอ้ยโอ้ยบ้าปุ่ม โอ้ยระเบิดโอเคแก๊ส
ซื้อหวยก็เสือกไม่ถูกแต้มเนี้ย
ไม้ ขนไม้แล้วก็
สองวันแล้ว
ถัง
วันแล้วซื้อสี่เก้าสี่
เนาคีนิวเคลียร์ลองสิลองสิ
ห้า เจ็ดสี่เงี้ย
ลองบอกให้ลอง
วันนี้ซื้อหนึ่งสี่
ว้า ว
เอาสองสี่
ปิกาจูปิกา
เอาเนื้อต้องเอานิ้วไปแย่รูปูให้แม่มันหนีไปขาดเลย
ปิกา น่ารักจังเลยชอบเล่นกับมัน
มันได้เขียนตัว
ปิกาจู
ไม่ขาด
โอ้
เออ
ปิกา
ไอ้ดาวซื้อตามมันไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเอื้อเอื้อ ตาเธอแล้ว
ถ้าซื้อมาเราซื้อตามไอ้ดาวซื้อหาว่าสิบบาทยี่สิบบาท
เจ้าไวสเกลอ้าว
ซื้อ ซื้อร้อยซื้อห้าสิบไม่ได้หรอก
โอเคใส่
เป็นสิบหาต้องซื้ออะ
อันนี้เข้าไป เล็กละ ปุ่มว้าวมอเตอร์ไซค์ว้าว
ไอ้นั่นมันให้ไอ้นี่ไอ้นี่มันให้ไอ้นั่นหนูซื้อไอ้นั่นซื้อไอ้นี่โอ้โห
กูโกรธไม่ล่ะ เดี๋ยววิ่งกาว
เอาแม่แค่นี้สองหางพอ
เอือเอือเอือบุ๊กงุ่มงุ่ม นิ่ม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  คืออะไรเนี่ยนี่ก็เหรอนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ นี่กินไอศครีม
ไปแล้ว ไปเร็วๆ อะไรนะ ต้มปลายาใจแล้วนะ มันได้ยินเสียงเขาสตาร์ทรถไปแล้ว ก็ได้ยินเสียง
ไม่ต้องกินไอศครีม
ประชา เพื่อนจะกลับแล้วเหรอ
อร่อยดีอืม โอเคนักเรียน
มึงไม่เกรงใจฟ้าฝนกันเลยเนาะ
เรามาเรียนการเป็นผู้หญิงกันนะเย้ เย้
สั่งข้าวโพด
อูน้ำยาเอื้อ
ไปไอ้ไอ้ช่องไอ้ชาติ
น้ำยานี่โอ้น้ำยา
เออเคยกินจริงๆ
โอเคตาเธอแล้วล่ะ สเกลลิตัน น้ำตบ
โมยูวานเนี่ยเพราะวันก่อนแย่เมื่อวานหยุด
น้ำตบอ้า สวัสด
วันก่อนน็อีก
ฉันคือ
ฝนตกจ้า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 
สเกลลิตันผู้หญิง โอ้
ก็ไม่มากันเลยเรา
เอือ โอ้ย ตาเธอแล้วล่ะ creeper โอเค ผมจะขึ้น
อะไรลงอ่ะ
วิ่ง
เอามาแค่สามคนเขากินแล้วกระท่อมไปเลยดาว
ฉันเป็น creeper ผู้หญิง ฉันคือ creeper girl
ไม่กล้าเขามากินเลยนี้
สวัสดี creeper girl ว้าว โอ้ โอ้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 
ตลาดแล้วเหรอ
น้ำใน ปุ่ม
เดี๋ยวเราแวะกลับมาด้วย เดี๋ยวเอาคันนั้นด้วย
ฉันเป็นสลามน้อยเอ้ย วน
เด็กแว้นโดนตำรวจจับ
เฮ้ย
ไม่รถแม่
ลือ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 
หนูก็โดนจับอีกที่
โอ้โอเคโอเค
ต่อที่แถวโรงพัก
ตาเธอแล้วล่ะไว้สเกลโอเคเลยครับ หนมหนมหนม
ใครบอกว่ามันขี่ไม่ได้วะ
สวัสดีฉันคือไว้วิ วิ บินนม ว้าวว้าว ไม่ต้องมาสนใจ อันนี้ก็ไม่สน
ใจด้วยนะ
ต้อง สนใจ อืมอุ้ยฉันจะมีแต่ฉันไม่มี ไงโอ้ย โอเค ตาเธอแล้วล่ะเอนเดอร์แมน โอ้น้ำ
ไขน็อตเอาหมด
สวัสดีฉันคือเอนเดอร์แมนผู้หญิง
ได้ผสมด้วยนะ
น่ารักจำใจ
ว่าเผลออะไรไม่ได้
ฉันวาร์ปได้ด้วย วาร์ปอีกครั้งหนึ่ง หุย ว้า หุย เออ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  โอเค ได้บึ้งบึ้งลาเธอแล้ว พิกแมนโอเค เออโอ้ลือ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 
เอาเมื่อวานตำรวจจับ
ลือ วู
ติดไว้
วูฮูวู โอ้น้ำนี่รอบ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 เวีย สวัสดี จัง สวัสดี วะเฮ้ย เฮ้ยฉันเป็นตาฟ้า เราพี่น้องกัน เออโอเคแล้วตาเธอแล้วแก๊สโอเค
แทนที่จะไปตลาดเขาสวย
อ่า
แม่ แม่นี่
ลงหน้าที่กลับไปขึ้นรถอะ
สวัสดีฉันคือแก๊สผู้หญิง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่ากินข้าว
วู้ วู้เลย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 อุ้ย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  โอ้ย
กินที่เรียกพ่อมากินเนี่ย
สามีไม่ จะเป็นผู้หญิงไหม ไม่รู้เขาว่าเป็นผู้หญิงกัน
รอกินเหล้าไง
ไม่ ไม่ไม่
ตาชา
กินแล้วว้าว
ชา กินเหล้ากันเถอะ
ฮะ
กินเหล้ากันเถอะ
กินเหล้าไปเลยให้ตายห่า ไล่ ปุ้ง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 อ้ว ยาปลามานาปาปาดาปามานามาปาปาดาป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 า ยาปาดาอาปามาดาบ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 ามาดาบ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 า ไปบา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 
พอแล้วนะ
บา
ค่าขนมมาที่แม่
บาบ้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 าเอือบ้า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  วิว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  วิว ไอ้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  ตืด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 บัวบอตืดตืดตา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 เอือตืดตืดเดินเดินเดินตืดตืดตืด ปะดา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 มาโนเซมิคาสรน มาร้องเดือคันเดมนันเดกะมาร้องเดือคัน เซมิคาสรนมาร้องเดือคันติ๊ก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  นุ่งดิงดิงดังสวัสดีนักเรียน โอเค ลาไปสีลิ
ขนม
โอ้ยมันจะภาพกูได้ไง อย่าใส่ตัวพ่อไปหน้าซอมบี้ไป ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าไม่อ้าโอเออเออ ศิลปะว้าปม อืม ศิลปะใหญ่ๆแต่เธอบ้าวเย็น
ผมไปประ
ว้าวเออ
มันก็ถูก
เออกันดีมันโอ้
ขายไม่แพงนะมีสิ
โอเค ตั้งเวลา วาดรูปอะไรดีอ๋อฮีโร่บายไง <gasps> อะไรวะเนี่ย เออฮ่าฮ่าโอ้ ดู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 ว้า บิงบิงบิงบ้ง
แล้วมึงหุงข้าว
โอเค
แล้วแม่จ๋าว่าเราหุงข้าวให้ แต่กูถาม
เดี๋ยวครูจะพูดว่าจะเราจะเขียน มาดูได้เลย โอเคแนบดูครับ เออ เป็นไงครับ ว้าวโอ้ยโอ้ยมึงทำอะไร
ไม่มาจะฝากแม่ซื้อ
โอ้ ไม่ จุดเผาทิ้ง
ถุงมันเปียกแล้ว
รับไว้สรามโอเคครับ
มันโดนน้ำ
แฮมเบอร์เกอร์ว้าว เอเอ็มเออ หยิบน้ำมาเป็น น้ำน้ำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของฉันกับปรบปรบกับปรบปรบกับปรบปรบ ปรบปรบ
น้ำมันสองคน
ต่อไปไวสเกลโอเคเลยครับ วางสามมิติ เออดูดูดู โอ้ยอยู่ได้แล้ว หยุดง่ายแล้วเอาศิลปะแบบสมมิติไปเก็บพิกแมนโอเคเลยครับ ผมจะหยิบให้นี่นะครับตกลงไปในส้วม เออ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  เอ้ยเอ้า เอ้าส้วมมาได้ไงรีบหนีไปอ้าว มายังไม่อยากลงส้วม ไม่ไม่ โอ้ยอย่าช่วยกันแย่สิ โอเค แก๊สรีบทำ รีบส่งมาให้ครูดูโอเคเลย ครับผีเลยโอ้วิญญาณ ว้าว ฮ่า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 ปุ้มปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย ไปแล้วแล้ว อะไรอ่ะทำไม โอเคตาเธอแล้วล่ะสเกล ได้เลยครับ นี่ ปิกานี่ว้าย มันเปลี่ยนเนี่ยอันนี้ ปิกานี่นะเออ วัด ว่ากากาว้าว้าว้า มีเบกานี่ด้วยโอ้ยเบกานี่มึงก็เป็นใสเบกานี่ไป เออ เกลือกากากาไอ้มึงจะขำทำไมไปได้แล้วโอเค ครับเอ้ยกวนเกิน เป็นเสานี่โอ้ว้าวโอ้แม่เจ้า ไม่ ดีดีเย่เย่เย่ดีมากอยู่เก็บไป ชิปโอเคตาเธอแล้วล่ะเอเดแมน เราจะ ลงจง อ๋อ เจอแล้วอ้าวมันหายไปไหนอ่ะก็ช่างมันเถอะ มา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 โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปลองดูภาพ เอ่อ เอารูปนี้เลยขโมยเวียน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  นี่ครับ โอ้ ปุ๊บปุ้ง อ่า เอฟ บี ไอ open up ไอ้สัตว์เออ เอฟ บี ไอ open up ครับจงจับ กดเลยให้ด้วยบาย แล้วก็ เมื่อจบของพิจพีจะจบก่อนนะครับบ๊ายบาย.